อีกหนึ่งอย่างที่จะต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
ไม่ได้เป็นของขวัญแต่อย่างไร แต่ถ้าเกิดทำได้เป็นของขวัญระยะยาวให้เราทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของการจัดการกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ พร้อมจับมือทุกหน่วยงาน ในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เน้นสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรในการลดการเผาค่ะ แล้วก็การที่จะหันกลับมาทำเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังจากการเป็นประธานในพิธีเปิดคิกออฟมาตรการรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละออง PM 2.5 ปี 2568 กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตามแนวทางการขับเคลื่อนมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน ฝุ่นละออง แล้วก็การทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ว่าด้วยสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในปัจจุบันยังคงเป็นปัญหาสำคัญในหลายพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร รวมไปถึงพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 สูงเกินค่ามาตรฐาน มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว พร้อมกับรับนโยบายจากรัฐบาล ในการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เร่งรัดแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่การเกษตร โดยมุ่งเน้นนะคะ การวางแนวทางให้ชัดเจน รวมไปถึงการร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มีพื้นที่การเกษตรเป็นเป้าหมายสำคัญ ในการบริหารจัดการ รวมไปถึงการเตรียมรองรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เนื่องจากพื้นที่เกษตรกรรมจะได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกค่ะ รวมไปถึงการบริหารจัดการในพื้นที่การเกษตร จะต้องคำนึงถึงการรองรับการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยค่ะ
รัฐบาลนะคะต้องการให้ทุกหน่วยงานค่ะร่วมมือกันในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างจริงจังในวันนี้ค่ะจึงได้มอบนโยบายให้กรมส่งเสริมการเกษตรประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่การหยุดเผาในพื้นที่อย่างเข้มข้นอีกทั้งต้องไม่เป็นการบังคับเกษตรกรนะคะแต่เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรที่ผลิตสินค้าเกษตรแบบไม่เผาอาทิส่งเสริมการปลูกพืชมูลค่าสูงหรือสร้างช่องทางในการจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าทั่วไปดังนั้นค่ะจึงต้องร่วมกับหน่วยงานนะคะทั้งพาณิชย์กระทรวงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยเพื่อขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหา PM 2.5 แล้วก็ปัญหาหมอกควันนะคะที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็ได้มีการเจรจาในระดับรัฐบาลนะคะเพื่อขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านลดการเผา รวมถึงให้คำนึงและก็แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน พร้อมทั้งติดตามการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์เพื่อลดปัญหาปริมาณ PM 2.5 ที่จะขยายไปในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ